สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอย วันที่ 13 มีนาคม 2568 นะคะ FC ค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านแยกแต่ละหน่อยแต่ละรอบ แต่ว่าถ้า FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ก็รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ มัดรวมจะใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันจะใช้ได้ มัดรวมจะใช้ได้ทุกรอบนะคะทุกคนค่ะทั้ง5รอบนะคะทุกคนของฮานอยเนาะค่ะ มัดรวมจะใช้ได้ทั้งวัน ถ้าชอบนะคะทุกคนก่อนอื่นนะคะใจจะพาไปดูวันที่12ก่อน ว่าเข้าหรือหลุดว่าท่านจะตามต่อหรือไม่อะไรยังไงนะคะทุกคนมาดูกันค่ะทุกคนค่ะ นอยเฉพาะกิจนะคะใจให้เด่น9และ8ทุกคนมา18502นะคะเด่นมา8ทุกคนค่ะเด่นแยกมา8มัดรวมมาทั้ง8และ2มาคู่ตัวเจาะมัดรวม02 20ค่ะทุกคน นอยกาชาติให้7และ6นอยแยกหลุดมา4 3 5 2 1นะคะเลขเด่นประจำวันหลุด มัดรวมมา2เข้าคู่ตัวเจาะตัวกลับ1 2 2 1ตัวเจาะมา2ครั้งพี่น้อง นอยพิเศษให้8และ7มา7 6 9 0 3 8กับ7หลุดมัดรวม8กับ2หลุดเลขเด่นประจำวันมา9คู่ด้านบนมา03วันนี้เลขมาปะปายนะคะทุกคนวันที่12นอยปกตินึกว่าจะหลุดแบบไม่มีเยื่อใยนะคะมา9 9 8 7 3 8 1 9มาทั้ง9และ8มาคู่ตัวเจาะ1 9 9 1ค่ะทุกคน พี่น้อง นอย VIP ให้6และ5มา4 7 5 1 7นะคะทุกคนมัด เด่นแยกมา5มัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันหลุดนะคะทุกคนวันนี้ก็เลขเด่นประจำวันก็มาป่าปลายมัดรวมก็มา8กับ2นะคะทุกคนก็เดินบ้างป่าปลายเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะได้กันอยู่นะคะทุกคนเมื่อวานนี้นะคะทุกคนค่ะ เอา ไปต่อรุ่นต่อเด้อพี่น้องเด้อวันที่13วันที่13ใจเอาผลการออกรางวัล12มา4ตัวบน0738พิเศษ8769 VP 9475เอามาบวกกันพี่น้อง7บวก3บวก8บวก8บวก7บวก6บวก9บวก9บวก4บวก7บวก5ได้73 73ลบ1เหลือ72บวก1ได้ จะจับ2ตัวเหมือนเดิมใครอยากได้3ตัว721ถึง729 731ถึง739 741ถึง749นะคะทุกท่าน เมื่อวานนี้นะคะทุกคนใจดูก่อนนะคะว่า3ตัวเข้าไหมนะคะทุกคนค่ะเมื่อวานนี้3ตัวหลุดหมดทุกนอยนะคะทุกคนบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อเมื่อวานนี้จ้า มาดูนะคะทุกคนความน่าจะเป็น2ตัวบนล่าง2 3 4ตัวท้ายจะมาจับ1ถึง9นะคะ2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 3 1ถึง3 9 3 1 3 2 3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 4 1ถึง4 9 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9นะคะ 4ขา2 1ถึง2 9จะมัก2 1พี่น้อง2 4นะคะทุกคน2 6 2 9นะคะ3 1ถึง3 9 3 1 3 2 3 5 3 9นะคะทุกคนแล้วแต่ก็มักเด้อพี่น้อง36นะคะ41ถึง49 41 43ตัวไหนที่เป็นตัวกลับจะไม่วงเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องกลับไปกลับเอานะคะ45 48 49นะคะทีนี้เรามาดูตัวเด่น FC ค่อยดูตัวเจาะนะคะ1เด่นจะมีทั้งหมด6คู่ต่อรอบถ้าไม่ชอบจะมีทั้งหมด6คู่ต่อวันแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก่อนที่จะตามอะไรให้สังเกต นอยกิจกับนอยกาชาดก่อนค่อยตามพี่น้องนอยกิจกับนอยกาชาดคือนอยวัดดวง นะคะทุกคนว่าทุกคนจะมาในแนวทางแบบไหนจะไปยังไงถ้าทุกคนตามกิจกับกาเนาะค่ะก็ต้องวัดดวงกันต่อไปนะคะทุกคน มาดูค่ะทุกคนนอยเฉพาะกิจเด่นอยู่ที่3และ2นะคะทุกคนคะ กาชาด1และ0ทุกคนพิเศษ1และ0ปกติ7และ6นะคะ VIP 5และ4 FC ขา2นอยนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลแต่เมื่อวานนี้ก็ไม่เบิ้ลนะคะทุกคนหรือทั้งวันพี่น้องเบิ้ลในตัวจะเป็น11กับ00ถ้าไม่ชอบก็ดู รอดูเลขเบิ้ลประจำวันหรือเบิ้ลด้านบนก็แล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่าน ทีนี้มาดูค่ะนอยเฉพาะกิจ3และ2ตัวเจาะ 2 2 3 2 4 2 2 3 3 3 4 3นะคะกาชาด1และ0คู่ด้านบนมีแค่3คู่มี2 1 3 1 4 1ส่วนเลข0ประจำวันพฤหัส FC ฟังดีๆนะคะ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันเลยถ้า FC ชอบนะคะใจจะบอก2ครั้ง 0110 0440 0550 0770 02 20 อีกครั้งค่ะ 01 10 04 40 05 50 07 70 02 20 เลข 0 เมื่อสักครู่นี้ท่านสามารถใช้ได้กับทุกวันพฤหัสนะคะ ท่านสามารถจดไว้ใช้ได้เลยทุกวันพฤหัสเนาะพี่น้องถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยตามเดี๋ยวพี่น้องค่ะ หน่วยปกติ 7 และ 6 นะคะ 26 36 46 27 37 47 นะคะทุกคน VIP 5 และ 4 24 34 44 25 35 45 ชอบหรือไม่คะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะทุกท่าน มัดรวมทุกรอบทุกนอยวันนี้อยู่ที่เลข 6 และเลข 9 นะคะทุกท่านคะ วันนี้ก็จะเหมือนเสียงอ่อยๆหน่อยนะคะทุกคนเมื่อวานนี้ ปลาเยอะมากนะคะทุกคน 80 ตันเอวอ่อนกันไปเลยทีเดียวนะคะทุกคน บ่ท่านได้อยากตื่นนะพี่น้องแต่ว่าก็ต้องตื่นไปทำงานนะคะทุกคนใกล้จะวันอาทิตย์แล้วก็ใกล้จะได้หยุด ตื่นสายๆแล้วนะคะทุกคนคะ มัดรวม 6 และ 9 นะคะทุกท่านค่ะมาดูค่ะมีคู่ไหนบ้าง 2 6 3 6 4 6 2 9 3 9 4 9 ทีนี้ใจจะพาทุกท่านมาจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันดู มัดรวมดูนะคะทุกคน ถ้าไม่ชอบคู่ด้านบนแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก่อนที่จะจับคู่อะไรให้ท่านสังเกต ก่อนนะคะทุกคนว่าเพิ่นสิเข้าแนวทางใดเนาะพี่น้องให้สังเกตนอยกิจกับนอยกาชาดก่อนก็คือนอยกิจกับนอยกาชาดก็คือนอยวัดดวงนะคะทุกคนมาดูกันค่ะ นอยเฉพาะกิจ3และ2มัดรวม6และ9 3 2 2 3 3 6 6 3 3 9 9 3 2 3 3 2 2 6 6 2 2 9 9 2อย่างนี้เป็นต้นทำแบบนี้ไปทุกๆหน่อยหรือจะจับคู่นี้เด่นแยกนี้กับเลขเด่นประจำวันก็ได้ แต่ก็ให้สังเกตก่อนพี่น้องว่าเพิ่นมาในแนวทางใดในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะใจจะพา FC มาสังเกตฮานอยนะคะทุกคนมีสติในการรับชมนะคะทุกคนค่ะถ้าเข้ามาแล้ว ใจขอสละเวลาของท่านสัก10 นาทีมาดูนะคะทุกคนค่ะ มันเป็นผลประโยชน์ของท่านเองเนาะค่ะทุกคนเลขเด่นประจำวันอยู่ที่5กับ0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55เลข5กับเลข0สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบ มาค่ะทุกคนทีนี้เรามาสังเกตฮานอยตั้งใจฟังนะคะทุกคน ทุกคนค่ะนอยเฉพาะกิจนอยกาชาดคือ นอยวัดดวงอย่างที่ใจบอกนะคะให้สังเกต3นอยนี้ก่อนว่าตัวเด่นเข้าหรือไม่คู่ด้านเด็ดด้านบนเข้าหรือไม่หรือสังเกตเฉพาะนอยเฉพาะกิจก็ได้นะคะทุกคนว่า เพิ่นเริ่มมาในแนวทางใดพี่น้องมาในแนวทางตัวเลขไหน นะคะทุกคนถ้ากิจกับนอยกาชาดพิเศษไหลมาไหลต่อได้ยาวๆถึงนอย VIP นะคะทุกคน คู่ด้านบนไหลก็ไหลต่อได้เรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะแต่ว่าถ้า3หน่วยนี้หลุดหมดให้ทุกคนมาดูว่า มัดรวมนะคะ ทุกคน6กับ9มาหรือไม่5กับ0เลขเด่นประจำวันมาหรือไม่ตัวไหนไหลตามตัวนั้นนะคะ ทุกคนถ้า3หน่วยนี้หลุดนะคะ แต่ถ้า3หน่วยนี้หลุดหมดนะคะ ทุกคนมัดรวมก็หลุดเลขเด่นประจำวันก็หลุด นะคะใจไม่อยากให้ FC ตามหน่วยปกติกับหน่วย VIP เลยนะคะ ถามว่าทำไมไม่อยากให้ตามนะคะ ทุกคนคะโอกาสที่จะเข้ามันน้อยมากนะคะ ทุกคนโอกาสหลุดจะมากกว่าโอกาสที่จะเข้าเนาะค่ะทุกคนก็ด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีจากแอดมินนะคะ ทุกคน FC ก็สังเกตเอาพี่น้องค่ะปัจจัยเป็นของพี่น้องเอง ใจแอดมินเป็นผู้วางแนวทางให้เท่านั้นนะคะ ทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางนะคะฮานอยวันที่ 13 มีนาคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับคลิปนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ